อกาสหลายๆโอกาสซึ่งพี่มาที่ครั้งแรกในชีวิตนะมาอยู่นี่ก็ครึ่งวันเองก็เห็นอะไรเยอะแยะเลย นะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่น่ารัก แล้วพี่ก็ตอนเครื่องจะลงยังนั่งนึกว่าโอ้โหชายหาดสวยๆ ทำไมที่นี่ไม่โปรโมทเป็นแหล่งท่องเที่ยว สภาหอการค้าเนี่ยพี่ต้องบอกว่าใหญ่มากเลย คือคุมธุรกิจทุกประเภทในประเทศไทยแหละอันนี้พูดอย่างนี้เลยนะ สมาคมการค้า ใครเป็นสมาชิกสมาคมการค้าบ้างสมาคมยา สมาคมอาหารสำเร็จรูปสมาคมแช่เยือกแข็งสมาคมสี สมาคมเครื่องเขียนหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าสมาคมเนี่ย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยทั้งหมด นะครับ แล้วก็มีหอการค้าจังหวัดบางจังหวัดที่เป็นหอค้าชายแดนเนี่ยเหมือนอย่างที่คือหอค้าชายแดนที่มีการค้าขายระหว่างประเทศมีแค่สองตำแหน่งที่ดำรงตำแหน่งโดยอัตโนมัติก็คือประธานและเลขาธิการของหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นสำหรับตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็เหมือนรับนโยบายจากพี่สนั่น ประธานก็คือคุณสนั่นอังอุบลกุล เจ้าของสีไทยซุปเปอร์แวร์นะครับขนาดใหญ่สองร้อยรายเนี่ย เดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียก็ พี่ก็จะเป็นคนประสานโดยมีน้องทีมงานเจ้าหน้าที่หอการค้าช่วยกัน หรือตอนที่เราไปเยี่ยมเยียนหอการค้าจังหวัดเนี่ยอันเนี้ยเลขาธิการเป็นคนสั่งการทั้งหมด แต่พี่ทำงานคนเดียวไม่ได้พี่ก็มีรองเลขาธิการอีก เจ็ดแปด คน นะครับมีเจ้าหน้าที่อีกเกือบสองร้อยชีวิตเนี่ยที่ เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่หอการค้าไทยในการทำงานในเรื่องนี้นะ น้องเองก็จะเหมือนเป็นคลัสเตอร์หนึ่งในในความเป็นหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็เรามีเวทีให้มากมายนะ ไม่ว่าทางกอล์ฟเองซึ่งกอล์ฟทีรินซึ่งเป็นอดีตประธานชลบุรีเนี่ย เราตั้งเขามาเป็น เหมือนเป็นพี่ใหญ่ที่ดูแลน้อง วาย ซี ทั่วประเทศทั่วประเทศ แล้วกอล์ฟเองก็จะมีสมมติว่ามีโครงการที่ขับเคลื่อนน้อง วาย ซี เนี่ย ก็จะมาเสนอเลขาธิการก่อนว่าโครงการใหญ่ๆทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะว่ามาหาพี่เพราะว่าพี่มีงบประมาณในมือด้วย mission ของเราคือ น้องคืออนาคต ของหอการค้าจังหวัดอันหนึ่งนั่งในนี้ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นประธานหอการค้าจังหวัดนราธิวาสก็ได้ก็ฝากว่าอยากจะให้พวกเราช่วยกัน พัฒนาบ้านเกิดให้เป็นประโยชน์แล้วก็หอการค้าไทยเนี่ย ก็เช่นเดียวกันเรา ถามว่าหอการค้าไทยเรามีหน้าที่ขับเคลื่อนในเชิงนโยบาย กับทางรัฐบาล ซึ่งพรุ่งนี้พี่ก็จะมีเล่าเคสกรณีศึกษาบางเรื่องไม่ว่ารัฐมนตรีไม่ว่าอธิบดีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้จริงต้องทำงานกับเราหมด นะครับงั้นจริงๆบางครั้งน้องติดขัดในจังหวัด ก็พยายามใช้หอการค้าไทยเป็นคนขับเคลื่อนอธิบายโดยผ่านข้อมูลที่หอการค้าอุบลให้มา และสุดท้ายก็มีการผลักดันให้เปิดด่านนั้นเร็วขึ้น และตรงนี้เองน้องในแง่ของจังหวัดนราธิวาสอ่ะก็ มีโอกาสหลายๆโอกาส ซึ่งพี่มานี่ครั้งแรกในชีวิตนะ แล้วก็เพิ่งมาอยู่นี่ก็ครึ่งวันเองก็เห็นอะไรเยอะแยะเลย นะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่น่ารัก คนมาใต้ ทุกคนต้องไปปัตตานีทำไมไม่มานราธิวาสด้วย คิดว่า หลาย ๆ อย่างพี่ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ให้กับน้อง ๆ ได้ นะครับ แล้วก็ฝากว่าการที่จะมาบริหารหอการค้าบริหารน้อง วาย ซี เนี่ย ควรจะปฏิบัติตัวอย่างไงมีอุปสรรคยังไง ก็เหมือนเราถามเราคุยกันอย่างแบบเปิดใจนะ ก็ถ้าใครอยากจะซักถามหรือมีคำแนะนำอะไรเนี่ย ก็สามารถคุยได้สบายๆ ครบรอบ เก้าสิบ ปี น้องคิดดูว่ามันเก่าแก่ขนาดไหน คนที่ก่อตั้งคนแรกก็คือเบียร์ที่เราจะกินนี่แหละ เจ้าพระยาภิรมย์ภักดี เอ่อเดิมทีเราก็มีเป็นเหมือนตึกแถวเล็ก ๆ อยู่แถวเจริญกรุง จนกระทั่งเราไปซื้อที่ดินอยู่ที่เสาชิงช้า วัดราชบพิตร และพี่ต้อนรับนะครับ ถ้ามีโครงการที่จะนำน้อง วาย ซี หรือกรรมการจากจังหวัดนราธิวาสเนี่ย แล้วท่านไปทำ outing ที่กรุงเทพหรือที่ไหนก็ตามเนี่ย หอการค้าไทยเรายินดีต้อนรับนะ ส่วนมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เราเป็นเจ้าของ นะครับไอเนี่ยตั้งมาแล้วหกสิบปี ปีนี้หกสิบพอดี เน็กในมือถือแล้วบ้างยกมือ อ่า ไม่มีเนี่ยพี่ฝากนะ เพราะว่าน้องบิน อยู่นราธิวาสเนี่ยพี่ว่าน้องบินเยอะมากเลย เหมือนแพร่เหมือนน่านเนี่ย อย่างนกแอร์เนี่ย น้องโหลดกระเป๋าฟรีสิบโล ไลออนแอร์ถ้าเกิดไปขึ้นหาดใหญ่ก็สิบห้าโล เวียดเจ็ตถ้าไปขึ้นสุวรรณภูมิก็ หลายสิบโลอ่ะ คือมีสิทธิประโยชน์หมดเลย ยกเว้นแอร์เอเชียยังมีข้อดีอันหนึ่งคือแอร์เอเชียเนี่ย น้องต้องซื้อเหมือน เหมือนข้าราชการเขาซื้อ เราได้สิทธิ์เท่ากับข้าราชการ จัดเนี่ยที่ไบเทคเนี่ย เวทีใหญ่มาก แล้วก็ นายกมาแน่ รัฐมนตรีมหาดไทยมาแน่ นะครับ รัฐมนตรีพาณิชย์มาแน่ นะครับ เอ่อน้องจะได้ฟังประโยชน์มากมายจากปาฐกถาของคนเหล่านี้ อีกห้องหนึ่งก็จะมีเวทีของการประชุมของพวกน้อง วาย ซี นี่แหละ ประมาณ สามสี่ร้อย คน ก็จะมีการนำเสนอความเห็นอะไรต่างๆ ทั้งฝั่งของเด็กและฝั่งของผู้ใหญ่ หอการค้าไทยเนี่ย เก็บน้อง ห้าร้อย คนเนี่ย ขาดทุนนะครับ เราต้องเติมลงไปเกือบ เจ็ดแสน เขามีพนักงาน สองแสน คนทั่วโลก เขาจะมาขอขึ้นเวทีตอนสองทุ่ม ก็เห็นความตั้งใจว่านี่คือเขาต้องการจะมาพูดให้น้องๆฟัง ที่ทำเนี่ยก็ทำประมาณ ห้าร้อย คนทั่วประเทศ ก็ถ้าใครสนใจ ไปเข้าคอร์สอันนั้นเนี่ย ก็จะได้รู้จักเพื่อนทั่วประเทศแหละ คือหลายท่านที่เชิญเนี่ย มันไม่ได้ง่ายเลยที่เขาจะมาให้ หนึ่งถ้าเขาไม่เกรงใจหอการค้าไทย สองถ้าเขาไม่เห็นว่าคนที่เป็นกลุ่มฟังแล้วมีความสำคัญเนี่ยเขาไม่มาหรอก ตัวปลอมใช่ไหม
ไม่มีครับ <laughs> ทำโซลาร์เซลล์ครับ
อ่าคนต่อไป โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์นี้โตมากเลยนะ อืมอืม
ขึ้นหลังคาทุกวันเลยครับ
มีงานก็คือ
โอ้โห
ขึ้นเองทุกวันเลย
ดี
ก็เป็นแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนแล้วก็โปเตโต้คอร์เนอร์
อ๋อ
ก็สามสาขาค่ะ แล้วก็โปเตโต้หนึ่งสาขา
อ๋อดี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 ไหมยอดดีเนาะ
ก็ ร้านทองศูนย์ฟอกไตแล้วก็โรงแรมค่ะ
ศูนย์ฟอกไตด้วยเหรออ๋อ มีกี่เครื่องอ่ะ
แปด
ครับซูมครับเปิดร้านกาแฟแล้วก็โรงแรมครับ
เนี่ยฟังปุ๊บเนี่ยโหส่วนลดเต็มเลย ยกเว้นอเมซอนในนี้แฟรนไชส์มันขอยากหน่อยหรือบ้านร้านค้าของสมาชิกว่าติดโซลาร์เซลล์อ่ะ น้องก็ให้แบบส่วนลด ส่วนหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วหอการค้าจังหวัดพอแนะนำได้ปุ๊บ พอได้งานติดตั้งงานเสร็จได้เงินปุ๊บน้องก็มีบริจาคให้หอการค้าจังหวัดอีกส่วนหนึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ทางนี้ได้งาน ใช่ไหมเราก็เหมือนกับมีค่าแนะนำมีรายได้เข้าหอการค้าจังหวัด
ครับ
อ๋อที่เมื่อกี้บอกว่าตั้งโรงงานขนมปังใหม่อยู่ใช่ป่ะ
คุณแม่คุณแม่
อ๋อมีที่บอกแม่เขาบอกมาถึงก็ดูแลให้ดีๆคนนี้ใช่ไหม
อ่า <laughs> คนเนี้ยครับ คนเนี้ยครับ
ตกลงกินเบียร์ขนมเปี๊ยะอร่อยมาก
หมดครับ
แล้วส่งเฉพาะในนราธิวาสหรือส่งทั่วประเทศ
มีทั่วประเทศแล้วครับตอนนี้ หน้านี้ก็จะเป็นว่าประจันทร์
เอา เออไว้พระจันทร์ทางออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ ผมเป็น generation ที่สาม
อ่านี่ฟังนี่นราธิวาสน่ารักมากเลยนะ คือฟังแล้วเป็นเจนสามเจนสามกันเต็มเลยอ่ะ แล้วก็ยังคงธุรกิจของรุ่นคุณปู่คุณคุณพ่อนะ เออน่ารักน่ารักดีมากเลย
ที่อำเภอแว้ง
แล้วแล้วสรุปแล้วเอาดีทางหมอหรือเอาดีทางวัสดุก่อสร้าง
ตอนนี้เอาที่ทางหมอค่ะเรียนเฉพาะทางอยู่ค่ะเรียนเฉพาะทางดมยาอยู่
เหรอ อ๋อเรียนดมยาอยู่แล้วโรงพยาบาลไหนอะ
อ่าตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่จุฬาค่ะแล้วเดี๋ยวปีหน้ากลับมาจะกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลนราธิวาส
แฟนผมนะพี่นะ
เออนั่น
พี่นะว่าเคยคุยที่ไหน
support ดี ดี ไม่พี่ว่าฟังฟังแล้วมันคุ้นคุ้นประวัติประวัติใครว่าเล่าให้พี่ฟังบนรถตลอดทางบ่ายเนี่ยเออพอฟังแล้วเออดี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 
คิดว่าจะทำทั้งสองอย่างไปด้วยกันค่ะ
ครับ
ดีดีดีจริงๆหมอมาทำธุรกิจ success เยอะมากแล้วก็ยังเป็นหมออยู่ด้วย
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่าบริษัทสสวัสดิพงศ์ค่ะทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซแฟรนไชส์ เจ แอนด์ ดี Express
อ๋อ
เจนดี
แล้ว ทำ อีคอมเมิร์ซพวกสินค้าประเภทไหนครับ
ก็เป็นการขายออนไลน์อะค่ะก็คือส่งวัสดุไปทั่วประเทศอยู่ค่ะแต่ว่าของหนูเป็นแฟรนไชส์
บอกเป็นแฟรนไชส์
ใช่
อืม
เจ
มสาวบูติคโฮเทลค่ะ
ที่พี่นาพักครับ
อ๋อที่พี่พักอยู่นั่นนะ
ใช่ค่ะ
เออคูณสองเลยวันนี้คูณสอง
อ๋อแล้วนี่เจอคุณเจอคุณพ่อด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อโรงแรมน่ารักมาก ครับครับ
ครับสวัสดีครับชื่ออุปกรณ์เครื่องเขียนอุปกรณ์วัสดุสำนักงาน
สวัสดีครับ
แล้ว เกี่ยวกับการศึกษา
อยู่อยู่ในสมาคมเครื่องเขียนด้วยปะ อยู่ก็อยู่กับพี่อะไรวะพี่วิทยา
เออผมไม่ค่อยได้ไปประชุม
ไม่ค่อยได้ไป
ไม่ประชุม
โรงแรมตันหยง
อาตันหยงแล้วก็ลงร้านอาหารที่นี่ใช่ไหมอาหารอร่อยมากนะครับ ครับครับ ว่าทำไมขายได้ราคาสูงเพราะแบบบ้านสวย แล้วก็พี่ว่าคนนราธิวาสอะ หาแบบนี้อยู่ เพราะเงินส่วนใหญ่ก็เป็นริงกิต
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นริงกิตเงินสกุลอื่นจะน้อย
อืม อืมอืมอืม
พ่อค้าชายแดนก็จะเป็นริงกิตและเป็นหลัก
อืม
ครับชื่อเต๋าครับเอ่อบริษัทก็ทำอยู่สองบริษัท ก็คือมียะลาธนาดุลกับ เอส เอ Construction แต่ก็คือทำรับเหมาก่อสร้างเหมือนกันก็คือทำอาคารเป็นหลักทำอาคารแล้วก็
อืม
เอ่ออาจจะมีเรื่องอสังหาบ้างนิดหน่อยครับ
ลง
ครับ
แล้วเอาพี่นันไปถ่าย
อืม
โอ้โหผมว่าพี่ว่าถ้าภาพนี้ออกไปนะ
อืม
น้องเคยเห็นไอ้ข่าวก็สิบของพี่นันว่าพี่นันนี่แกมีข่าวตั้งแต่ทางการข่าว ซี เอ็น เอ็น นะแล้วลองนะเดี๋ยวโดนแกไปโดนแซวในนั้นนะ
อืม
แต่ว่าไวรัลอันนี้มันจะไปแบบโอ้โหทั่วประเทศเลยนะพอพี่นันลงเครื่องนะเรา
ครับ
move ไปที่ร้านเลยก่อนที่เครื่องมันจะ take off กลับ
ทันทันครับ
ทัน นะถ้าทำได้พี่เสนอไอเดียเลยแล้วก็บอกแกเอาแล้วยิ่งแกใส่ชุดผ้าไหม
ครับ อืม
ไอชุดไทยแกสไตล์แกนะสีแกตัดกับแอร์เอเชียนี่
อืม
กับชายหาดอีกนะพี่ว่าพี่ต้องน้องต้องเอาท่องเที่ยวมานำร่อง
เดี๋ยวแอร์เซีย
ถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวมันเริ่มเข้านะ แล้วเมืองนี้ให้แบบว่าเราเปลี่ยนภาพอะ เราเปลี่ยนภาพความน่ากลัวของมันให้มันเป็นภาพของอย่างเงี้ย mindset ของคนที่จะลงทุนไหนที่มีทุนใหญ่ไปลงทุนน่ะเศรษฐกิจจะโต
อืม
ทำไมพี่ หรือหอการค้าไทยต้อง ลงทุนให้ขนาดนี้ เพื่อสร้างสังคมใช่ไหม สร้างตรงนี้อยู่ที่น้องแล้วว่าเอ้น้องจะใช้ประโยชน์หอ มาก ใช้ประโยชน์น้อย หลายๆจังหวัดก็เสนอโครงการให้ท่านนายกฟัง ก็มีโครงการหนึ่งที่โดนใจท่านนายกก็คือระยอง ซึ่งระยองเนี่ยจัดลอยกระทงเป็นจังหวัดแรก อันนั้นเขาใช้งบของจังหวัดทั้งหมด ครับแล้วพอท่านนายกฟังก็ท่านก็ happy ท่านเลยบอกว่างั้นให้งบมาสามล้านดีกว่า